สวัสดีค่ะมาพอกับส่องสายกินทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็
มาเด้อมากินข้าวกับปลาแดกตำสมปลาร้าพ่อ
<laughs>
มาเด้อปุ่นกระปุ่นซัวกระปุ่น
จ้ามา มากินอยู่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ กับอันยายอัน
ยายดาว
ยายดาวเรืองนะคะพี่น้อง
ดาราดัง
ดาราดังนี่แหละค่ะพี่น้องเอากินเลยค่ะ
มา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 ไงนี่
เอากิน
จีกมาหุ่นปลาแดกไงเด้อตอนไง
<laughs>
กระปุ่นมาเด้อ จับกุ้งแล้วพี่น้อง พอพอ
เอาดังกินทั้งหัว
มาเลยมาเลยมาเลย ตรงไงทางหน้าเด้อ
ยานบาดคำเด้อ
ปลาแดกตอนไง
เล่าแม่น
ไปแดกเด้อพี่น้องเด้อ
ยายดาวเรื่องสีประแดกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เออพี่น้องเอ้ยมึงได้จะจีบปลาร้าไงนี่
ดีกิน
จีกกินกันเด้อ โอ้ยบ่เป็นหรอก เออ ปลาแหลกไงปุ่น แคบกุ้งแคบหมู ปุ่น
มี อัน
อืมพอพอพอ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสายกินทุกอย่างเลยเด้อค่ะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย